สวัสดีครับ คลิปนี้ผมไอจาก ai IT เรามาอยู่กับ tablet 1 รุ่นที่เขามีการออกแบบเรื่องของฮาร์ดแวร์ ซอฟต์แวร์ในการใช้งานสำหรับสายครีเอเตอร์โดยเฉพาะครับ กับเจ้านี่ครับ Huawei MatePad Pro 11 tablet เรือธงจากทาง Huawei ในปี 2022 นี้ครับ สาเหตุที่ผมบอกว่า Huawei MatePad Pro 11 รุ่นนี้เป็น tablet ที่เหมาะกับสายครีเอเตอร์ก็เพราะว่าหน้าจอของ Huawei MatePad Pro 11 ตัวนี้นะครับ เป็นหน้าจอ OLED Display แถมเป็นหน้าจอ 10 บิต หรือก็คือมีสีอยู่ที่หน้าจอมากกว่าพันล้านสีครับ พร้อมความแม่นยำของสีเนี่ย Delta E น้อยกว่า 1 ครับ และขอบเขตสีหน้าจอของ Huawei MatePad Pro 11 ตัวนี้นะครับอยู่ในระดับ P3 ครับทำให้เรามั่นใจครับ ไม่ว่าจะเป็นการตกแต่งภาพ หรือว่าการตัดต่อวิดีโอ หรือว่าการสร้างสรรค์ผลงาน หรือว่า product ต่างๆของเรา และต้องการให้สีเที่ยงตรงกับสิ่งที่เราจะได้เนี่ยหน้าจอของ Huawei MatePad Pro 11 นิ้วตัวนี้จะตอบโจทย์ให้คุณได้เป็นอย่างดีครับ และนอกจากเรื่องของสีหน้าจอที่ทำออกมาได้ดีแล้วนะครับ Huawei MatePad Pro 11 นิ้วตัวนี้มาพร้อมกับ refresh rate หน้าจอ 120 Hz ในการใช้งานครับ หากคุณนำมาใช้ในการขีดเขียนวาดภาพสร้างสรรค์จากจินตนาการของคุณลงสู่ tablet ตัวนี้ คุณจะได้การใช้งานที่smooth ลื่นไหลละมุนมากกับ accessory หนึ่งตัวที่ผมชอบมากครับ นั่นก็คือเจ้านี่ครับ Huawei M Pencil รุ่นที่ 2 หรือคือดินสอจากทาง Huawei รุ่นที่ 2 ครับ ที่มาพร้อมกับสีใหม่เป็นสีขาวอย่างนี้เลยนะครับเขามีค่าความหน่วงที่ต่ำถึงระดับ 9 millisec ครับ พร้อมรองรับแรงกดอยู่ในระดับ 4,096 ระดับครับ นอกจากเรื่องของหน้าจอและดินสอที่ตอบโจทย์ได้เป็นอย่างดีแล้วนะครับ ส่วนฟีเจอร์ที่จะทำให้เหล่าครีเอเตอร์ชื่นชอบมากขึ้นนั่นก็คือการดูดสีในการใช้งานครับ Huawei MatePad Pro 11 นิ้วตัวนี้สามารถใช้ฟีเจอร์ในการดูสีข้ามแอปพลิเคชันต่างๆ ในการสร้างสรรค์ผลงานเราได้ครับ หรือแม้กระทั่งใช้งานควบคู่กับ Super Device เชื่อมกับสมาร์ทโฟนของเราก็ยังคงสามารถใช้งานฟีเจอร์ดูสีในการสร้างสรรค์ผลงานของเราได้ครับ นี่คือสิ่งที่เรียกได้ว่าน่าจะเป็นอีกหนึ่งฟีเจอร์ที่โกงมากๆสำหรับเจ้า Huawei MatePad Pro 11 ที่สามารถใช้การดูสีในการสร้างสรรค์ดีไซน์ออกแบบผลงานของเราได้ครับ อันนี้น่าจะเป็นสิ่งที่ครีเอเตอร์หลายๆ คนน่าจะชื่นชอบมากๆ เพราะว่า เวลาที่เราเห็นสีสันบางอย่าง แล้วเราอยากได้สีนั้นขึ้นมาเนี่ยเราก็ต้องมานั่งไล่หมุนดูสีต่างๆใช่ไหมครับแต่ต่อจากนี้เราไม่ต้องไล่หมุนสีตามที่เราต้องการและเราสามารถเลือกสีด้วยการดูดสีจากจุดที่เราต้องการ แล้วก็มาวาดขีดเขียนในการใช้งานของเราได้เลยครับ อันนี้คือสิ่งที่เราจะได้จากเจ้า Huawei MatePad Pro 11 ในการใช้งานเรื่องของหน้าจอ และก็ฟีเจอร์กับปากกาดินสอ Huawei M Pencil รุ่นที่ 2 ตัวนี้นะครับส่วนประสิทธิภาพในการใช้งานหากคุณต้องการตกแต่งภาพตัดต่อวิดีโอที่ต้องการ process สูงๆนะครับ Huawei MatePad Pro 11 นิ้ว อย่างเช่นตัวที่ผมใช้อยู่เป็นรุ่น Wi-Fi ครับ รุ่น Wi-Fi มาพร้อมกับ SoC ที่เลือกใช้เป็น Snapdragon 870 ครับ แล้วก็แรมภายในตัวนะครับ เป็นแรม 8 GB เนื้อที่ภายใน 128 GB ทุกๆการ process สามารถทำได้เป็นอย่างดีครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครที่ต้องการความแรงมากกว่านี้นะครับ ในรุ่น LTE นั้นน่ะเขาจะมาพร้อมกับ SoC ที่เลือกใช้เป็น Snapdragon 888 ครับ ตัวนั้นก็จะมีประสิทธิภาพในการใช้งานที่แรงขึ้นเร็วขึ้นครับ หากใครที่ต้องการความแรงมากขึ้น แล้วก็ต้องการใช้งานแบบ cellular ด้วยเนี่ยรุ่น LTE จะตอบโจทย์คุณได้ครับ แต่สำหรับผมแล้ว Snapdragon 870 การใช้งาน process ภาพตัดต่อวิดีโอ หรือว่าการสร้างสรรค์ผลงาน หรือแม้กระทั่งการใช้งานด้านมัลติมีเดียต่างๆเนี่ยก็เพียงพอต่อการใช้งานนะครับ เราจะเห็นกันแล้วว่า Huawei MatePad Pro 11 นิ้วตัวนี้เมื่อใช้งานควบคู่กับดินสอเนี่ยจะทำให้เกิดการสร้างสรรค์ผลงาน และก็การทำงานที่ลื่นไหลแล้ว แต่ถ้าเกิดว่าเราต้องการความคล่องตัวมากขึ้น ในการทำงานนอกสถานที่ที่ต้องใช้การพิมพ์เข้ามาด้วยเนี่ยเรามีอีกหนึ่งอุปกรณ์ที่จะทำให้การใช้งานเจ้า Huawei MatePad Pro 11 นิ้วตัวนี้คล่องตัวและก็ทำงานง่ายขึ้นสะดวกมากขึ้นครับกับเจ้านี่ครับ Huawei Smart Magnetic Keyboard รุ่นใหม่ครับเจ้าตัวนี้ข้อดีของเขาก็คือเขาสามารถแยกชิ้นส่วนแยกร่างในการใช้งานพร้อมกันได้ ส่วนแรกเคสแปะฝาหลังครับ เคสแปะฝาหลังตัวนี้นะครับเป็นการแปะระหว่างตัว tablet ของเรากับเคสด้านหลังแบบ magnetic เลย ไม่ต้องมารอใส่กรอบครอบอะไรเด็ดขาดนะครับ แล้วก็เคสตัวนี้เราสามารถปรับระดับด้านหลังได้ครับ ว่าเราต้องการเอนเอียงเท่าไหร่นะครับ เราก็สามารถปรับได้ อันนี้คือข้อดีของเคสใหม่รุ่นนี้เลยครับทำให้เวลาที่เราต้องการทำงานแบบว่าวางแนวตั้งเพื่อการรับชมซีรีส์หรือว่าวางให้มันเอียงหน่อยเพื่อใช้ในการขีดเขียน มันก็จะทำงานได้ง่ายขึ้นครับ และถ้าเกิดว่าเราอยากทำงานให้มันดีขึ้นนะครับ ส่วนที่ 2 คีย์บอร์ดครับ คีย์บอร์ดของ Huawei Smart Magnetic Keyboard Case ตัวนี้ข้อดีจากรุ่นก่อนๆที่ทำไม่ได้ก็คือ เราแยกระหว่าง MatePad กับคีย์บอร์ดออกจากกันก็ยังสามารถใช้งานไร้สายร่วมกันได้ครับ แต่ถ้าเกิดว่าเวลาที่เราไปข้างนอกพกพานะครับ เราก็สามารถนำ2อย่างนี้มารวมร่างได้เช่นกันครับ แปะ magnetic อย่างนี้ เท่านี้เราก็สามารถพกพาได้อย่างคล่องตัวต่อการใช้งานแล้วครับ แถมว่าน้ำหนักเขาเบาด้วยครับ เมื่อรวมกันไม่ได้หนักอะไรเลยครับ ต่อมาคือการเก็บดินสอครับ ปกติเนี่ยเวลาเราเดินทางใช่ไหมครับ เราจะเก็บดินสอในรุ่นก่อนๆแปะด้านข้างอย่างนี้ คือการแปะอย่างเงี้ยมันใช้ในการชาร์จด้วย แล้วก็การพกพาไปในตัวด้วยครับ แต่ถ้าเกิดว่าการแปะอย่างเงี้ยแม่เหล็กบางทีเราชนนิดหน่อยมันก็หลุดแล้วใช่ไหมครับ ไม่ว่าจะเป็น tablet รุ่นอะไรก็ตามเนี่ยชนขอบนิดเดียวหลุดหายได้เช่นกัน Smart Magnetic Keyboard ตัวนี้มีอีก 1 ส่วนครับ เรียกได้ว่าเขามีทั้งหมด 3 ส่วนครับ ส่วนที่ 3 ปลอกดินสอครับ แปะไปที่ด้านหลังครับ และเราสามารถนำดินสอ Huawei M Pencil รุ่นที่ 2 ตัวนี้นะครับ มาเก็บที่ด้านหลังตรงปลอกดินสอตัวนี้ได้อย่างง่ายดาย เท่านี้การพกพาของเราก็แน่นหนาครับ ไม่ต้องกลัวว่าดินสอ M Pencil รุ่นที่ 2 จะหลุด ถือว่าเป็นแม่เหล็กในการเชื่อมต่อที่ง่าย แล้วก็การเชื่อมต่อการใช้งานทั้ง 3 ส่วนเนี่ยสามารถทำได้อย่างคล่องตัวสำหรับเคสใหม่ที่ Huawei มีการออกแบบมา อันนี้โดยส่วนตัวผมชอบเคสใหม่อันนี้มากนะครับ นี่แหละครับคือความสะดวกที่เราจะได้จากเจ้า Huawei MatePad Pro 11 เอาล่ะ เรามาดูเรื่องการใช้งานด้านอื่นๆของเจ้า Huawei MatePad Pro 11 รุ่นปี 2022 นี้กันบ้างครับ เรามาเริ่มกันที่เรื่องลำโพงครับ Huawei MatePad Pro 11 เนี่ยสานต่อเรื่องลำโพงได้เป็นอย่างดีจากรุ่นก่อนๆครับ คือ gen ก่อนๆของ Huawei MatePad ไม่ว่าจะเป็น MatePad Series ธรรมดา MatePad Pro หรือว่า MatePad 11 รุ่นก่อนเนี่ยเรื่องลำโพงเขาไม่แพ้ใคร เรียกได้ว่าเป็น tablet ที่เน้นเรื่องลำโพงมากๆ 1 ตัวในตลาด tablet เลยครับ คือ MatePad Pro 11 ตัวนี้นะครับเขามาพร้อมกับลำโพงด้วยกันทั้งหมด 6 ตัวในการใช้งานครับ เรื่องของเสียงมั่นใจได้ครับว่าเสียงเขาไม่ได้เสียงทุกอย่าง หรือว่าเบสนิดๆก็ยังมีให้เราฟังครับ เรียกได้ว่านี่คือหนึ่งใน tablet ในตลาดที่ให้เสียงให้คุณภาพลำโพงดีมากๆหนึ่งตัวครับ หากใครอยากรู้ว่าลำโพงตัวนี้ที่มีการจูนเสียงด้วย Huawei Sound จากทาง Huawei โดยตรงเองเนี่ยคุณภาพเสียงเป็นยังไงไปลองรับฟังเสียงลำโพงตัวอย่างจากเจ้า Huawei MatePad Pro 11 ตัวนี้ไปพร้อมกันครับ โอเคครับ เมื่อกี้เราก็ได้ลองฟังทดลองเสียงลำโพงจากเจ้า Huawei MatePad Pro 11 นิ้วกันไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ณ ตอนนี้เรามาอยู่กับกล้องหน้าเจ้า Huawei MatePad Pro 11 นิ้วนะครับ กล้องหน้าของ Huawei MatePad Pro 11 นิ้วตัวนี้เขาเป็นกล้องหน้า 16 ล้านพิกเซลรูรับแสง f 2.2 ครับ กล้องหน้าตัวนี้รองรับการถ่ายวิดีโอ หรือว่าการใช้งานวิดีโอคอลที่ความละเอียด Full HD เท่านั้นนะครับ เรามาลองดูกันครับว่าภาพที่ได้อยู่นะตอนนี้คุณภาพเป็นยังไงบ้างครับสำหรับกล้องหน้าในการใช้งานวิดีโอของเจ้า MatePad Pro 11 นิ้วนะครับ และก็ที่สำคัญเลยนะครับ เสียงที่ทุกๆคนได้ยินอยู่นะตอนนี้คือไมโครโฟนของเจ้า Huawei MatePad Pro 11 นิ้วตัวนี้ครับ ไมโครโฟนเนี่ยเป็นไมโครโฟน 4 ตัวอยู่ด้วยกันครับ เรามาลองดูกันว่าเรื่องของเสียงที่ได้ในการใช้งานเผื่อใครจะใช้ในการคุยวิดีโอคอลคุยประชุมด้วย tablet นะครับ เสียงที่ได้ประมาณนี้ ภาพที่ได้ประมาณนี้ออกมาเป็นยังไงนะครับ มาคอมเมนต์คุยกันได้ครับว่าโอเค เรื่องของวิดีโอคอลเสียงไมโครโฟน หรือว่าเรื่องของลำโพงที่ได้ยินไปลองทดลองฟังกันเมื่อกี้เป็นยังไงนะครับ เอาล่ะณตอนนี้เดี๋ยวเราไปรับชมรีวิวเรื่องอื่นๆของเจ้า Huawei MatePad Pro 11 นิ้วกันต่อครับ เท่าที่พูดมาถึงณตรงนี้นะครับผมคิดว่าหลายๆคนน่าจะเริ่มเห็นกันแล้วครับว่า Huawei MatePad Pro 11 นิ้วตัวนี้เขามีความครบครันขนาดไหนสำหรับการทำงาน หรือว่าด้านมัลติมีเดียก็ตามเรียกได้ว่าครบครันมากๆครับส่วนระบบปฏิบัติการที่เราใช้งานของเจ้า Huawei MatePad Pro 11 นิ้วตัวนี้นะครับเขาเป็น harmonyOS 3.0 ครับสำหรับความเก่งของเจ้า harmonyOS 3.0 ในการใช้งานแบบ Standalone คือตัวเครื่องเดียวๆเลยเนี่ยคือเขาสามารถเปิดแอปใช้งานพร้อมกันได้มากสุดคือ 4 แอปพลิเคชันครับ เปิดแบบ Split Screen ด้านซ้ายด้านขวา 2 แอป แล้วก็เปิดแบบ Multi Windows เพิ่มเข้าไปอีกได้อีก 2 แอป รวมกันเป็น 4 แอป ในการใช้งานบนหน้าจอพร้อมกันครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราอยากเพิ่มความสะดวกมากกว่านั้นนะครับ Huawei เขาก็มีฟีเจอร์ที่จะทำให้เราสามารถใช้งาน Ecosystem ของ Huawei ทั้งหมดร่วมกันได้ง่าย และก็น่าจะเป็นหนึ่งในระบบปฏิบัติการที่ราบรื่นในการใช้งานหลาย ๆ อุปกรณ์พร้อมกันมากที่สุดครับ นั่นก็คือ Super Device ครับ ไม่ว่าคุณจะใช้งาน Huawei MatePad Pro 11 นิ้วตัวนี้ควบคู่กับสมาร์ทโฟน Huawei นะครับ ก็สามารถใช้งาน Super Device ในการทำงาน Multi Screen Collaboration เพื่อให้หน้าจอหรือว่าการลากไฟล์ต่างๆทำได้อย่างราบรื่นผ่านสมาร์ทโฟนกับ tablet ครับ หรือว่าถ้าเกิดใครที่มีแล็ปท็อปจากทาง Huawei แล้วต้องการใช้งานกับ tablet จากทาง Huawei นะครับก็สามารถใช้ Super Device ทำให้เจ้า MatePad Pro ตัวนี้เป็นอีกหนึ่งหน้าจอในการใช้งานร่วมกับแล็ปท็อป Huawei ได้ นี่คือประโยชน์ทั้งหมดที่เราจะได้จาก Huawei MatePad Pro แบบครบครันจริงๆ ในตัวเดียวนะครับ ส่วนเรื่องสุดท้ายในคลิปนี้ก็คือเรื่องของแบตเตอรี่ Huawei MatePad Pro 11 นิ้วครับ Huawei MatePad Pro 11 นิ้วต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าเขามาพร้อมกับแบตเตอรี่มากถึง 8,300 มิลลิแอมน่าจะเป็น tablet ขนาด 11 นิ้วที่ให้แบตเตอรี่มาเยอะมากๆครับ และที่สำคัญเลยนะครับ การชาร์จไวของเจ้า Huawei MatePad Pro 11 อย่างเช่นรุ่นผมเนี่ยเป็นรุ่น Wi-Fi ครับ รุ่น Wi-Fi เนี่ยเขารองรับการชาร์จไวอยู่ที่ 40 วัตต์ครับ ส่วนเรื่องของการกินพลังงานนะครับ Huawei MatePad Pro 11 ในรุ่น Wi-Fi ที่ผมใช้อยู่ตัวนี้นะครับ เรียกได้ว่าใช้งาน Screen on Time ยาวๆใน 1 วันสบายๆ 10 กว่าชั่วโมงแบบเต็มเอียดแบบว่าเต็มวันเช้ายันเย็นในการทำงานของเราได้แบบคล่องตัวแล้วก็แบตอึดจริงๆครับ แต่ถ้าเกิดเป็นรุ่น LTE ตัวนั้นน่ะสามารถชาร์จไวสูงสุดได้อยู่ที่ระดับ 66 วัตต์เลย ก็เราไม่มีเครื่องให้ทดลองนะครับ ถ้าเกิดว่าผมมีโอกาสซื้อเครื่องหรือว่าได้เครื่องมาเดี๋ยวจะมาลองทดลองดูว่า MatePad Pro รุ่น LTE จะมีอะไรที่มันเจ๋งกว่ารุ่น Wi-Fi บ้าง แต่เท่าที่รู้ก็คือ Wi-Fi SoC เป็น Snapdragon 870 แต่ตัวนั้นมันเป็น Snapdragon 888 นะครับ เรื่องของการกินพลังงานก็น่าจะกินกว่านิดนึง แล้วก็ได้เรื่องของชาร์จเร็วเข้ามาแทนคือ 66 วัตต์ครับ ตัวนี้แค่ 40 วัตต์เท่านั้น เอาล่ะครับสำหรับคลิปรีวิว Huawei MatePad Pro 11 นิ้วตัวนี้ผมก็ต้องขอจบลงไว้เพียงเท่านี้ครับ หากใครมีอะไรสงสัยคอมเมนต์ใต้คลิปครับ ผมจะรีบไปตอบทันที ยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์ Subscribe และก็แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยครับ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ